เคยเป็นกันไหมคะเวลาจะเรียนคอร์สออนไลน์แต่ละคอร์สเนี่ยมีความกลัว กลัวไม่คุ้ม กลัวไม่ได้อะไร กลัวโดนหลอก สวัสดีค่ะ พี่ปูนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Lerish Aqua Thai Toner Serum ซึ่งเป็นน้ำตบสูตร All in One ค่ะ เป็นทั้งโทนเนอร์น้ำตบแล้วก็เซรั่มในตัว จะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ ต้องย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะคะ ในตอนที่ชีวิตกำลังผิดหวังในงานประจำอยู่ ก็นั่งเล่น TikTok นี่แหละค่ะ ก็ไถไถไถไปค่ะ จนมาหยุดอยู่ที่คุณหมอกิมวันนั้นนะเปลี่ยนโลกเลยค่ะ จนเข้าไปในช่องของคุณหมอนะคะ แล้วก็นั่งไถเลยค่ะ ดูคลิปต่างๆของคุณหมอ แล้วจุดประเด็นในความคิดของเราเลยว่า เฮ้ย เราเล่น TikTok เนี่ย เราสามารถทำเงินได้นะ แล้วด้วยความที่ว่างไงคะ ก็เลยคิดว่างั้นเราต้องเล่น TikTok แล้วเปลี่ยนเป็นเงินให้ได้ ซึ่งได้มาเจอกับคอร์ส TikTok Marketing ค่ะ แล้วตัวปูเองก็ลงเรียนเป็นรุ่นที่หนึ่งเลย ก่อนเรียนนี่นะก็คือ blank เลยค่ะ ไม่รู้เลยว่า TikTok ต้องเล่นยังไงต้องทำยังไง แต่มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าทุกครั้งที่ครูสอนนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว้าวอะแต่ละสไลด์นี่คือว้าวเลย มันคือความรู้ที่แบบ Amazing ใหม่มากสำหรับเรา แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันจริง มันใช่อะสำหรับยุคนี้ เวลาสอนไม่น่าเบื่อไม่ขายฝันอยู่ในหลักของความเป็นจริง ซึ่งตอนที่เรียนนะคะ ไม่เคยคิดหรอกค่ะว่าจะออกมาทำแบรนด์นะคะ แค่คิดว่าอยากจะขายของอะไรสักอย่าง ซึ่งในระหว่างที่เรียนนะคะ เราก็ได้ปรึกษาหมอกิมค่ะว่าเออเราอยากจะขายของนะ คุณหมอก็เลยบอกว่าเราเนี่ยมีความต้องการด้านไหนชอบหรือว่าสนใจสินค้าประเภทไหน ให้ลองเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นไปศึกษาธุรกิจนั้นๆก่อนไปลองเป็นตัวแทนดูก่อน จะได้รู้ว่าตัวเองชอบจริงไหมสนใจจริงไหมแล้วก็ให้เรียนรู้ระบบของเขา ซึ่งคุณหมอกิมเนี่ยก็จะมีกลุ่มไลน์อะค่ะไว้ให้เราเนี่ยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถถามได้ เราเองเนี่ยก็แอบสอบถามส่วนตัวด้วยนะ แล้วคุณหมอก็ตอบไม่ถือตัวเลย จนวันที่เราเนี่ยอยากจะโตอยากจะทำเองจริงๆแล้วเนี่ยถึงได้ออกมาทำแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งเราก็ได้เทคนิควิธีการคิดคอนเทนต์การสร้างตัวตน และวิธีการยิง ad โฆษณาได้มาจากคุณหมอกิมที่แรกเลย อยากจะบอกเลยนะสำหรับแม่ค้าออนไลน์สายขายเนี่ยต้องมาเรียนกับคุณหมอกิมค่ะ เพราะคนนี้ตัวจี๊ดตัวจริงเลยแหละ กระซิบบอกนะว่าสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยคุณหมอชอบเปิดคอร์สฟรีบ่อยๆ ซึ่งตัวปูเองอ่ะไม่พลาด ไม่รีบเรียนแล้วจะเสียใจ